อ้าวว่าไงแซมเบอร์พูดว่าไงบ้าง เขาบอกว่าเขาเชื่อว่านะครับว่าแกสโทเวียแล้วก็เดนิก้านะครับจะต้องเผชิญหน้ากับฝูงหมาป่าอย่างแน่นอนครับเร็วๆนี้ลุงพูดมานะครับว่า ฉันก็เกรงว่าคงจะเป็นอย่างนั้นแหละเอานี่ของรางวัลของนาย ฉันจะดูแลจัดการป้องกันในแกสโทเวียเองฉันอยากให้นายไปช่วยหมู่บ้านเดนิก้าเตรียมตัวหน่อยนะไปโน้มน้าวเดโกเบิร์ตนะครับเอ้ยดาโกเบิร์ตนะครับให้สร้าง palisade รั้วนะครับ palisade แปลว่ารั้วโอเคได้ครับผมจะไปเตือนเขาและให้เขาเตรียมตัวทุกอย่างนะครับเราได้ภารกิจใหม่มานะครับก็คือไปช่วยเมืองเอ้ยช่วยหมู่บ้านเดนิก้าเตรียมตัวนะครับ รู้สึกเราได้ชุดมาใหม่ใช่ไหม นี่ครับชุดมาใหม่นะ ก็คือชุดกันหนาวนะครับแต่เราอยู่ในฤดูร้อนนี่นะ ใช่ครับชุดกันหนาวนะฮะถือว่าแหลมเลยแหละกันได้ดีมาก เราก็จะไปเก็บไว้ในบ้านก่อนนะครับเตรียมตัวสำหรับช่วงฤดูหนาวเนาะ เฮ้ยเรากำลังจะหิวฮะเรากินก่อนดีกว่า เต็มฮะ เต็มอิ่มครับผมไปกินน้ำด้วยกินน้ำด้วยเดี๋ยวผมจะสร้าง ผมคิดว่าน่าสร้างสิ่งต่างๆเพิ่มนะครับ ผมรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมนะครับสำหรับฤดูหนาวนะฮะเพราะฉะนั้นเราคงจะต้อง เตรียมตัวอะไรเพิ่มนิดหน่อยนะฮะจุดไฟก่อนครับ ผมว่าเราต้องไปสร้างธนูก่อนดีกว่า ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวเราเก็บของกันดีกว่ามันหนักเกิน เก็บของกันนะครับเราเก็บเสื้อผ้าไปก่อนเนาะที่ได้มาใหม่ แล้วก็เนื้อนะครับเก็บไปนิดนึงแล้วกันพวกเมล็ดพันธุ์เก็บให้หมดเลยนะครับ ไอ้ขนพวกนี้ผมว่า เราไปเก็บในไอ้ที่ทำงานดีกว่าเนาะ เมล็ดพันธุ์เก็บให้หมดนะครับ หินอะไรไม้เก็บเมนูนะครับ ที่ทำงานของเรานะฮะต้องใช้อะไรบ้างเอ่ยในการทำธนูนะครับดูก่อน เราต้องการไม้กับลิเนนนะครับอ้าวชิบหายลิเนน ต้องกลับไปในเมืองอีกเลยเนี่ย ลุงอยู่บ้านไหมลุงไม่อยู่บ้านด้วย โอเคไม่เป็นไรผมว่าลุงน่าจะอยู่ที่โรงเตี๊ยมนะครับ ที่ประจำของลุงแกนะฮะ ข้างในหรือเปล่าเอ่ย ลุง เฮ้ย ลุงไปไหนวะ อ๋อยูนิคอร์สนี่ โอเคครับเราเจอเขาแล้ว100เลยเหรอครับลุง มันไม่แพงเกินไปหน่อยอะ เอาลุงหนังไปแค่นี้พอผมมีเงินเท่านี้แหละ ประมาณนี้ โอเคครับเราทำได้แค่นี้นะครับเราจะได้มาแล้ว ผมว่าเราต้องหาเงินเพิ่มนะครับในการซื้อของนะ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ไอ้ simple bag เราอะ มันใช้การไม่ได้อะคืออะไรวะลองทิ้งดูก่อนนะ แล้วเก็บเข้าใหม่นะครับแล้วก็ใส่ 5นะครับ มันน่าใช้ได้แล้วใช่ไหม นี่ไงเราได้แล้วเย้เอาโรยผิดที่ครับ ชิบหายแล้ว ตรงนี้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  เฮ้ยผมโรยไม่ได้อีกแล้วอ่ะ โอเคเราโรยไม่ได้นะครับเราเก็บไปก่อนแล้วกันนะ จะคราฟธนูนะฮะต้องใช้ ไม้1นะครับ โอเคครับ แล้วก็ คราฟธนูครับผม มาธนูมาแล้วนะฮะ เราต้องใช้ลูกธนูด้วยนี่ใช่ไหม ลูกธนูมันคราฟตรงไหนอะ นี่ stack นะครับ wooden bow นะฮะเฮ้ย bow เหรอเราต้องใช้เราไม่ต้องการ bow เราต้องการ arrow อ๋อนี่ไง stone arrow นะครับ10 stick 5 log 50 feather เดี๋ยว ขนนก50อัน ผมเจอมาจากไหนอะ ผมว่าต้องเอาวันนี้ว่ะ bird trap นะครับ ผมว่าต้องใช้อันนี้ละ bird trap นะครับในการล่านกนะฮะ งั้นเราต้องหาเงินก่อนนะครับในการอัปเกรดเจ้าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเทคโนโลยีนะฮะตอนนี้คือเรามีปัญหาเรื่องเงินนะครับ เงินช็อตนะฮะช็อตนะฮะช่วงนี้ไม่มีเงินนะครับเราก็ต้องหาของขายก่อนนะครับซึ่งก็ไม่ต้องหาที่ไหนไกลครับ สมุนไพรแถวบ้านนะ <laughs> เก็บมาขายให้หมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปทำการคราฟสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราเก็บของกันนะครับว่า เก็บไอ้พวกนี้หมดเลยพวกขนกับหนังนะครับหินด้วยโอเคให้หมด ดูก่อนว่าสร้างอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้เรา resource สร้างไม่ได้นะครับ บ้านก็สร้างยังไม่ได้นะครับได้เหมือนเดิมนะ field เราก็สร้างไปแล้ว Survivor Hunting Lodge นะครับที่เราสามารถสร้างได้ตอนนี้นะครับมี Sewing ก็คืออุ้ยจักรทอผ้าเหรอ น่าสนใจนะ มีอะไรอีกไหม ฟาร์มสัตว์เลี้ยงทำอะไรไม่ได้นะครับก็จะมี Storage นะครับ มี Sewing นะครับ แล้วก็มี Hunting Lodge นะครับ เราลองดูก่อนไหม อย่างนี้เลยไหม ติดกันเลยนะครับ มา เรามาเริ่มสร้างกันดีกว่า น่าใช้ไม้เยอะแน่เลยผมว่า เราเอาไม้มาให้เยอะเลยแล้วกัน เฮ้ย อ๋อค้อนพัง ตกใจหมดเลยนึกว่าอยู่ดีก็บ้านเป็นรู ตกใจอยู่เลยนะครับนึกว่าบ้านพังเมื่อกี้นะฮะ อยู่ดีก็เป็นรูเฉยเลย เสร็จแล้วครับผม เย้ แล้วที่นี่มันคือที่ไหนเอ่ย Hunting Lodge นะครับ มันทำอะไรได้บ้างเอ่ย มันก็คือสร้าง เดี๋ยว สร้างธนู มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันสร้างได้เหมือนเดิมมันหมดทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้น water skin นะครับ หรือว่ากระบอกน้ำนะฮะ เพื่ออะไรเนี่ย แล้วสร้างเพื่ออะไร นี่คือทำเพื่อใคร ทำเพื่ออะไรครับเนี่ย เพื่ออะไรวะเนี่ย เราสร้างอันนี้ดีกว่านะครับ Wash Tub นะครับ อ่างอาบน้ำนะ มันจะได้อาบน้ำได้เนาะ สร้างไหนดีเอ่ย ตรงนี้นะครับ อาบน้ำได้แล้ว เดี๋ยวทำท่าอะไรวะเนี่ย โอเคครับ เอาไฟจุ่มน้ำเลยนะฮะ เอาไฟจุ่มตัวเองด้วยนะฮะ ไม่ร้อนหน้าหมดแล้วครับเนี่ย สดชื่นนะครับ ใช่ไหมเหลือศูนย์เลยนะครับ ความเหม็นเราเหลือศูนย์แล้ว เหลือซูวิ่งนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ เอ้ย กับซอเลตนะครับ 2อย่างฮะ ใช้ไม้มหาศาลเลย เรามีวูดเช็ดอีกอันนึงนะครับ เหมือนกับเป็นที่สต็อกไม้นะฮะ สร้างตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ไง ออกมาเข้าไปฮะ เรียบร้อยครับ เฮ้ย เดี๋ยวติดอะไรวะเนี่ย เราสามารถตัดไม้แล้วมาตากไว้ที่ได้เลยนะครับ เหมือนแยกเป็นหมวดหมู่นะครับ จะมีแบบไม้ตั้งเงี้ยเพื่อความสวยงามนะฮะ เป็นไง อย่างเจ๋ง ต่อไปนะครับ เราก็จะสร้าง storage ไหม เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวมันสร้างไม่ได้เนี่ย ลิมิตในการก่อสร้างนะครับ ได้แค่4 เอ้า เหรอ เอ้า ไหนลุงบอกว่าสร้างเท่าไหร่ก็ได้ไง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ management ตอนนี้เรามีสิ่งปลูกสร้างครับ แค่4นะ โหแถมต้องเสียภาษี โอ้ย เสียภาษีเยอะด้วย เราทำไงเราถึงจะเพิ่ม building นี้ได้อะครับ อ๋อ ผมพอเข้าใจแล้ว ถ้าเราเอาผู้คนเข้ามาทำงานในส่วนพวกนี้ มันก็จะหาเงินให้เรา เอ้ย มันก็หาสิ่งทรัพยากรทำได้เลย อย่างเช่นถ้าเราเข้า woodshed นะครับ มันก็จะมาหาไม้เรา ผมว่าอย่างนั้นนะ ชัวร์เลยอะ ผมว่าใช่แล้ว แต่ก่อนอื่นมันเดินช้าตัว <laughs> อ๋อ หนักเกิน โอเค เราฝากของก่อน นี่ไง ไม้อย่างเยอะนะฮะ เราสร้าง limit ได้แค่4นะ ผมว่าเราต้องเพิ่มค่า reputation นั่นเลย ค่าชื่อเสียงของเรานะครับ แล้วเราถึงจะได้ปลดล็อกนะฮะ สิ่งต่างๆ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่อันดับแรกนะครับ เราหาของไปขายกันดีกว่า โอเคครับเราได้ของไปขายแล้ว เราจะขายของนะครับ สวัสดีครับอดีเลน่า ผมมาขายของหน่อยแล้วกันนะ เราขายพวก อันนี้หมดเลยนะครับ พวกไออะไรนะ สมุนไพรนะขายหมดเลยครับ เรากิ่งไม้มันอย่างหนึ่งหมดอย่างหนึ่งหมดเลยเหรอเราสามารถเอาแปรรูปไปได้บ้างไหม เฮ้ยเดี๋ยว อ๋ออุปกรณ์มันขายแพงนี่ไง เห็นไหม อุปกรณ์มันขายแพงนะครับ Stone Knife ขาย21 Stone Axe ขาย25 Wooden Hoe ขาย18โอ้ยงั้นผมแปรรูปดีกว่า เราขายได้บ้างนะ Wooden Hoe ใช้1ไม้ซุงนะครับแล้วก็ไม้เล็ก10ไม้ซุง1บาทไม้เล็ก10บาทก็เท่ากับ11บาทเราได้กำไร7บาทนะครับ เพิ่มเติมอีก7บาทถ้าจะขายวัตถุดิบอย่างเดียวนะอันนี้หินกี่บาทวะ หิน1บาทเหมือนกันครับ โอเคครับเราต้องไปหาพวก หินพวกไม้เนาะ งั้นเดี๋ยวเราเอาไม้ก่อนแล้วกันหินมันหายาก เราทำไอจอบขายแล้วกันเนาะ เราปั๊มเงินกัน มันน่าจะขายได้ดีกว่าการขายไม้ธรรมดาน่ะถูกไหม ขายไม้ธรรมดามันจะได้สักกี่บาทเชียว เดี๋ยว ทำไมมีขนนกตก อ๋อ ต้นไม้บางต้นมีขนนกด้วยนี่เอง โอเคเข้าใจละ แถวนี้มันมีต้นเบอร์รี่ใช่ไหม นั่นไงพุ่มเบอร์รี่ ผมคิดว่าเบอร์รี่เราควรเก็บนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องอาหารแล้ว อาหารเราไม่มีนะครับเรามีน้อยนะฮะอาหารไม่ใช่ไม่มีหรอก เราควรเก็บเบอร์รี่แล้วก็เอาไว้ประทังชีวิตนะครับ หรือเอาเบอร์รี่ไปขายดีวะ <laughs> ในหัวเป็นเรื่องขายของแล้วเนี่ย เงินไม่พอจริงๆ วันนี้ไงขนนก มานี่เลยเจ้ากระต่ายน้อย ลองกินอาหารก่อนนะฮะ เบอร์รี่ โอ้ผมว่าเบอร์รี่ กินไม่ค่อย work ละมันให้น้อยมากนะครับ ผมทำอาหารได้บ้างเอ่ยขอดูนะ onion roast meat นี่นะครับได้ครับกับน้ำเกรวี่นะฮะ onion ได้อย่างเดียวนะครับ โอเคทำอาหารได้ เดี๋ยวเราไม่มีไฟเหรอ ทำคบเพลิงก่อนนะครับเพราะว่าคบเพลิงเราหมดเนาะ คบเพลิงนะครับใส่เอาไว้ เฮ้ยผมรู้สึกว่าการเดินเห็นไหมการรู้สึกว่าเดินตรงๆเงี้ยมันเดินช้าแต่ถ้าเรากด A กับ W เดินเฉียงเงี้ยมันเดินเร็วกว่า มันเดินเร็วกว่า นี่ไง <laughs> จุดไฟก่อนนะครับทำอาหารก่อน แล้วก็เอาอันนี้ออกมานะฮะ เอาให้หมดเลย ทำอาหารนะครับทุกคน อ๋อโรสมีทนะครับเราต้องทำอาหารก่อนนะครับ แล้วทำอาหารนี่ไงเดี๋ยวก่อนอ๋อทำได้หมดเลยโอ้16 อันนะครับ เอาเลยฮะยาวๆครับผม ทำอาหารไปฮะ กลายเป็นว่าเรามีอาหารกินเหลือเฟือนะครับ จากผลผลิตทางการเกษตรนะครับผม แสดงว่าเราต้อง ถ้าผมคิดนะแสดงว่าเราต้องรีบไปทำภารกิจครับ เก็บค่า reputation นะครับหรือว่าค่าชื่อเสียงของเรานะฮะ แล้วเราก็ ไปชวนคนที่ขายของนะครับ มาทำงานกับเรา เพราะพอมาทำงานกับเราใช่ไหมมันน่าจะมาอยู่แถวบ้านเราถูกไหม แล้วเราเท่ากับว่าเราสามารถซื้อของจากมันได้ใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นถูกไหม เพราะมันอยู่ใกล้บ้านเราอะเราก็สามารถซื้อของจากมันได้เท่ากับว่าเราก็จะไม่ ต้องเดินทางไกลนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ อาหารได้เท่าไหร่เอ่ยอันนี้ เมี่ยนเกรวี่นะครับ25เอาเรื่องเลยฮะ เดี๋ยวเราขอกินก่อนได้ไหม ปังห้อยปังปังเต็มครับสามคำฮะ เก็บครับที่เหลือเก็บให้หมดนะฮะ onion ยังเหลืออีก2ครับเก็บไปให้หมดครับ ขอปั๊มเงินหน่อยนะครับผม8 อันฮะขายไปเลยครับปังก็ให้ครับ มีอะไรอีกฮะเบอร์รี่นะครับอีก100ครับปังก็ให้ฮะ อย่างรวยครับผมมีเท่าไหร่แล้ว500ครับภายในเวลาแป๊บเดียวฮะ เบอร์รี่ครับเก็บต่อครับ เก็บไปขายต่อฮะ มีข้างนอกนะฮะ ให้หมดให้หมดให้หมด ตัดต้นไม้ครับ นี่ไงมีขนนกจริงด้วยครับ หรือมันมาช่วงฤดูร้อนหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เราไม่เคยเห็นเลยนะใช่ไหม ฤดูก่อนหน้านี้ฤดูไม้ผลิเราไม่เห็นขนนกตกมาจากต้นไม้นะครับ นั่นแสดงว่ามันน่าจะ drop ในช่วงฤดูร้อนหรือเปล่า หรือเราไม่สังเกตเห็นกันหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรนะฮะเราก็ ปั๊มเงินก่อน level up กันเลยทีเดียว โอเคครับ12ชิ้นครับยาวเอ้ย6อันนะครับครับยาวเลย เราปลดล็อก skill นะครับ skill วันนี้เรายังไม่เต็มนะครับเรา up ให้เต็มแล้วกันเนาะ เดินอย่างช้าเลยฮะต้องเดินเฉียงครับ <laughs> ต้องเดินเฉียง ต้องเดินเฉียงเหมือนปูอ่ะ เดินเร็วเร็วขึ้นเยอะเลยฮะ นี่เดินปกตินะนี่เดินเฉียง <laughs> เดินเร็วมาก เฮ้ย ขายของอีก ที่หล่อนมีเงินอยู่450นะเราจะเหมาให้หมดฮะ นี่ไง ขายให้หมดเบอร์รี่ก็ขายให้หมดนี่ไง เดี๋ยวไม้ทั้งหมดแล้วเหรอ อ๋อกิ่งไม้เราไม่มีนะครับเราเก็บกิ่งไม้เพิ่มก่อน กิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้ ยาวๆฮะเราจะขาย ให้มันจนกว่ามันจะหมดตัวนะฮะ NPC โอเคครับเป็นปูอีกรอบ <laughs> เป็นปูอีกรอบนะฮะต้องเดินเฉียงเดินเร็วนะครับ ผมจะให้ดูชัดเลยนะครับว่ามันเดินเร็วกว่าจริงๆนี่คือเดินธรรมดานะอันนี้คือเดินเฉียงเห็นไหม ขามันซอยไวมากอ่ะอันนี้คือเดินธรรมดาเห็นไหม อันนี้คือเดินเฉียง <laughs> เจ้เงินหมดตัวเองครับ18 3 2 3 7 70 บาทนะครับปั้ง เหลือ4 <laughs> ตัวเจ้เหลือ45 บาทนะฮะ ขายครับเอาให้หมดครับอันนี้เรามีเงินอยู่900แล้วนะ ดู ที่เราขายไปให้มันดิ เบอร์รี่160อย่างเงี้ยเนี่ย จอบ30อันน่ะเราขายให้มันน่ะ โอ้ my god มีอะไรปลดล็อกได้บ้างวะ <laughs> ขายโคตรเยอะเลย เอา bird trap ก่อนเนาะ เพราะเราจะได้ หาขนนกนะครับผมคิดว่ามันน่าช่วยในการหาขนนกเนาะ อันนี้สายอาหารน่าจะ เอาไว้ทำอาหารได้ด้วยแน่เลย มันมีปลดล็อกอาหารไหมทำอาหาร ไอ้สายไหนทำอาหารวะ อ๋อสายทำอาหารนะครับนี่ไงข้างหลังๆเห็นไหม โอ้โหมันต้องไปอัพขั้นไหนวะเนี่ย อีกยาวเลยครับยาวไกลมาก อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วว่าทำไมเราถึงปลูกผักไม่ได้ครับ เพราะว่ามันต้องใส่ปุ๋ยชัวร์เลย ใช่ไหม ขอดูอีกรอบนะผมไม่ได้อ่านด้วยก่อนนะเนี่ย นี่ไง ใช่ครับ มันต้องใช้ปุ๋ยนะฮะ เพราะเหมือนกับดินมันแห้งตายแน่เลยหรือเปล่าวะ เมื่อกี้เราปลดล็อกกับดักนะครับ เอ้ย กับดัก เดี๋ยวๆๆ ปลดกับดักแล้ว กระต่าย กับดักอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ stick ใช้ stick กับล็อกอย่างละหนึ่งนะครับ stick กับล็อกอย่างละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง โอเค ครับได้แล้วนะครับ กับดักนกนะฮะ ตั้งใกล้ๆกันเลยแล้วกันเนาะ โอ้โห level up เลยครับ crafting นะผมยังเอาไว้นี้อยู่ดีนะครับ ผมยังคิดว่าใช้ในการเพิ่มเลเวลให้เร็วขึ้นดีกว่า มีพื้นฐานนะครับ เอาไว้ก่อนดีกว่า เอ้า condition 94 เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันจะพังเหรอหรือว่าอะไร ผมจะซ่อมยังไงอ่ะ เอ้ย มันอัปเกรดได้ด้วยนะครับ Downgrade destroy building แล้วผมจะซ่อมยังไงอ่ะ การจะอัปเกรดนะครับ มันต้องใช้ ดินเหนียวเหรอ ใช่ครับ ต้องใช้ดินเหนียวนะฮะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ งั้นก็ตอนนี้ก็ทำอะไรต่อไม่ได้เนาะ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมกันเนาะ เราก็ได้สร้าง สิ่งปลูกสร้างหมดเพิ่มเติมมา3เนาะ 1 2 3 3 อย่าง แล้วก็ได้ปั๊ม มีการปั๊มเงินเนาะ <laughs> ปั๊มเงินแล้วก็ทำกับดักเพิ่มแล้วไปล่าสัตว์เนาะ ก็ถือว่า เป็นการเล่นที่ ได้มาเยอะนะครับ พัฒนาไปไกลนะฮะ ใช้ได้ แต่ว่าเรายังมีปัญหาตรงที่ เรายังไม่สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มได้นะครับ เพราะมันยัง limit อยู่แค่4นะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีปัญหาในส่วนนี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเล่นต่อไปนะฮะ ดูว่าเติบโตไปทางไหนได้บ้าง ดูว่าจะสร้างอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ขนาดไหนนะครับ และเราจะมีแฟนเป็นใครนะฮะ นี่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ยังไงยังไงนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์หน่อยนะครับ กด Subscribe ให้หน่อยเนาะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมานะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย